สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ได้เวลาล้างคอกหมูเด้อพ่อแม่พี่น้อง ล้างคอกหมูป้าอร น้องหมูป้าอรเด้อค่ะเด้อ น้ำกำลังไหลแฮงพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ล้างได้สักพักหนึ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ เนี่ย น้องหมู ได้ 1 เดือนเต็มแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง น้ำก็กำลังไหลแรงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ใส่สายยางพ่อแม่พี่น้อง ก็ล้างได้สักพักหนึ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ สังเกตเบิ่ง น้ำไหลแฮง พุ้นน่ะ เหี่ยวออก โอ้ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย น้ำกำลังไหลแฮงเด้อค่ะเด้อ ป้าก็ล้างได้สักพักหนึ่งแล้ว หมูป้าอรก็ทั้งหมดก็เก้าโตเด้อค่ะเด้อ หมูน้อยเก้าโต หมูใหญ่โตหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ ฮ้องกิดกีดกิดกีดเลย กัดกันหาวดงดงบัดนี้ เอ้า เอ้า ฉีดน้ำให้หาวดงดง เพิ่นสร้างสกัดกันแท้บัดนี้ โตใหญ่กัดโตน้อยบัดนี้ โอ้ ถือว่าโตใหญ่รังแกโตน้อยบ่ฮะ นี่นะ ข้ามมาแม่นี่ ตีไม้ออกให้แล้วนี่ ข้ามมาหากันเลย โตใดใหญ่ก็บ่ต้องข้ามมา ฮางหมูก็น้ำถืกแล้ว น้ำสายยางฉีดพ่อแม่พี่น้อง กระเด็นกระดอนถืก กะทรงสิบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าออนก็สิทำความสะอาดแล้วก็สิเอามาเทให้อีก เป็นหัวอาหารเด้อค่ะเด้อ สูตรสองแล้ว หมูได้เดือนหนึ่งแล้ว กินสูตรสองแล้วเด้อค่ะเด้อ น่ะ มันหาวดงดง หยอกกันแล้วบัดนี้ เอา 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 ล้างพื้นพ่อแม่พี่น้อง ป้ากะล้างได้สักพักหนึ่งแล้ว เพียงแต่อาบน้ำให้น้องหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวกะสิไปเอาหัวอาหารมาเทใส่ฮางให้เพิ่นใหม่ นั่น โอ้ สร้างกัดกันแถบบ้านนี่เข้าไปแล้วบ่เนี่ย เบิ่ง พามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องป้องไป พี่ เอ้ย นั่น ข้ามได้เด้อ ป้าออนตีออก สี่อันแม่ป้าออนตีออก ข้ามไปข้ามมาพุ้นน่ะ จนโตหลูนเบิด กัดกันหลาย โอ้ย น่าลูกเอ้ย อยู่นำกันถืกกัน มอๆ แม่ๆ อยู่ กินนำกัน หัวอาหารกะสูตรเดียวกัน โอ้ อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน ตัวใหญ่อย่ารังแกตัวน้อย พ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ มีตั้งแต่ฮอยกัดกันหอน เดี๋ยวถ้าป้าออนมีเวลา ป้าออนก็สิตีออก พ่อแม่พี่น้อง ตีออกเลยเนี่ย ร่องกลางนี่ ให้น้องหมูมันเดินผ่านไปได้เนาะค่ะเนาะ นั่น อย่ารังแกกัน อย่ากัดกันลูก โอ้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าออนสิทำความสะอาดอีกจับเจือก่อน แต่ว่ากะทำได้สักพักหนึ่งแล้ว ถือว่า 95% แล้วเด้อค่ะเด้อ ฉีดน้ำอาบน้ำให้น้องหมูแล้วก็แล้ว แล้วก็สิเอาหัวอาหารมาเทใส่ห้างให้เพิ่นใหม่ เพราะว่าน้ำก็สิถืกแหน่จักน้อยๆ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าออนใส่น้ำประปาเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำโซลาร์เซลล์เนาะ น้ำแดดจ้ามื้อนี้ แดดจ้าน้ำก็ไหลแฮงแน่ เอาสิขึ้นก็ขึ้นแล้วแม่ สิไปก็ไปแล้วแม่ เบิ่งแน่พุ่นนะ เอาน้ำสีดากพุ่นนะ ดากต้นๆ มัน ตัวใหญ่รังแกตัวน้อยเว้ย ถือว่าใหญ่ก็รังแกตัวเล็กเหรอฮะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน โอ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย นั่น อย่ากัดกันลูก อย่ากัดกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ป้าออนก็ถือว่าทำภารกิจของป้าออนแล้วแล้วมื้อนี้ ล้างคอกหมู ล้างคอกน้องหมูเรียบร้อยแล้ว ล้างออกเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันไหลแฮง เที่ยงกว่าๆ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มื้อนี้วันหยุด ปกติกะวันบ่หยุดกับป้าออนกะเที่ยวมายามมื้อเที่ยง ป้าออนกะสิมาสีดน้ำ พักกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง พักกินข้าวยามเที่ยงเนาะ บ้านหนองแวงใต้กับบ้านวังเยี่ยมก็บ่ไกลกันพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 6 โล 7 โลนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเที่ยวมายามมื้อเที่ยงก็มาสีดน้ำให้น้องหมูพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ เอา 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 นี่ นี่ ก้นต้นๆ นี่ เอา ได้เดือนหนึ่งแล้ว